ปลดปลากับปลดออกหัวมันก่อนเนาะนี่ ปลาน้ำต้องดึงไม้ออกพร้อมนะพี่น้องเวลานั้นมันก็สิเฮ็ดด่างง่าย ย่างไปใส่ไม่ง่าย ปลดปลากับปลดออกหัวมันก่อนเนาะนี่ ปลาน้ำต้องดึงไม้ออกพร้อมนะพี่น้องเวลานั้นมันก็สิเฮ็ดด่างง่าย ย่างไปใส่ไม่ง่าย ของเอ้ยอยู่ทางใด ส่วนด่างท่านได้พ่อเจอแล้วน้องเหมียวไม่ต้องช่วย <laughs> น้องเหมียวไม่ต้องช่วย น้องเหมียวไปเลยนะให้ป้าต้มน้ำเด้อ ของเอ้ย ปลดปลากับปลดออกหัวมันก่อนเนาะนี่ สดสด เนี่ย แมนเบิด ปลดซอยกัน เดินไกลๆกันเด้อ ปลดป่าซอยนะจ้าเดี๋ยวป่าน้ำต้องดึงไม้ออกพร้อมนะพี่น้องเวลานั้นมันก็สิเฮ็ดด่างง่าย ย่างไปใส่ไม่ง่าย เพื่อนๆมาเบิ่งปลาเมื่อเนี่ย เห็นบ่ ปลาพี่น้องเอ้ยอักลากเยอะมากมาอยู่ทางใด มาสนปลา แมวมาเฝ้าปลา มันเยอะละพี่น้องเอ้ย ปลาน้ำต้องดึงไม้ออกพร้อมนะพี่น้องเวลานั้นมันก็ เฮ็ดด่างง่าย ย่างไปใส่ไม่ง่าย แมวมาเฝ้าปลา มันเยอะละพี่น้องเอ้ย ปลดซอยกัน เดินไกลๆกันเด้อ ปลดป่าซอยนะจ้าเดี๋ยวปลดซอยกัน เดินไกลๆกันเด้อ ปลดป่าซอยนะจ้าเดี๋ยว ปลดซอยกัน เดินไกลๆกันเด้อ ปลดป่าซอยนะจ้าเดี๋ยว ปลดไปป่าต้มน้ำเด้อ
เออย่างไปนี่ล่ะเดี๋ยวสิมาหาอยู่
ปลดซอยกัน เดินไกลๆกันเด้อ ปลดป่าซอยนะจ้าเดี๋ยว ปลาน้ำต้องดึงไม้ออกพร้อมนะพี่น้องเวลานั้นมันก็ เฮ็ดด่างง่าย ย่างไปใส่ไม่ง่าย สดๆ เดี๋ยว แม่นเบิด เพื่อนๆมาเบิ่งปลาเมื่อเนี่ย เห็นบ่ ปลาพี่น้องเอ้ยอักลากเยอะมาก ปลดปลากับปลดออกหัวมันก่อนเนาะนี่ อยู่ทางใด ส่วนทาง ปลดปลากับปลดออกหัวมันก่อนเนาะนี่
เออลืมไปนี่ลาเดี๋ยวสิมาหาอยู่
อยู่ทางใด ส่วนทาง อยู่ทางใด ส่วนทาง มาจะมาปลดป่ามือเนี่ย ปลดป่าใส่กัน สีแล้วง่ายปะ สนได้
เออลืมไปนี่ลาเดี๋ยวสิมาหาอยู่
ปลดป่า สดสด เนี่ย แมนเบิด แมวมาเฝ้าป่า มันเยอะละพี่น้องเอ้ย ปลดปลากับปลดออกหัวมันก่อนเนาะนี่ ของเอ้ย ไฟฟ้าต้มน้ำเด้อ ปลดปลากับปลดออกหัวมันก่อนเนาะนี่ ปลาน้ำต้องดึงไม้ออกพร้อมนะพี่น้องเวลานั้นมันก็สิเฮ็ดด่างง่าย ย่างไปใส่ไม่ง่ายปลดต่อยกัน เดินไกลๆกันเด้อ